เฮาอยากลงมาชั้น 5 พี่น้อง มาถ่ายพี่น้อง นี่อยู่ในกลางห้างเนาะพี่น้อง ข้างล่างก็สิมีขายเสื้อผ้าพี่น้อง เต็มเลย เคยมาซื้อบ่อยมั้งผมนะ ถ่ายรอบๆ พี่น้องเบิ่ง เดี๋ยวสิลงไปเบิ่งเสื้อผ้าข้างล่างพี่น้อง เสื้อผ้าข้างล่าง ถืกเดียวพี่น้องแถวนี้ นี่เสื้อผ้าทหาร ตัวละ 100 ข้อยเคยซื้ออยู่ อยากเงียบๆ พี่น้อง อยากเงียบ แต่ก่อนนั้นครึกครื้นกว่านี้ แถวนี้ นี่เงียบ เงียบๆ บ่ค่อยครึกครื้นปานใด ของขายเบ็ดเตล็ดพี่น้อง หลาย ร้านนี้พี่น้อง ขายเสื้อผ้า นี่พี่น้องนี่ ร้านเราร้าน 100 เดียวเลยพี่น้อง เกงโตงงาม นี่พี่น้อง กางเกง 100 เดียวพี่น้อง นี่โตงงามเลยพี่น้อง กางเกง ข้อยมาซื้อบ่อยร้านนี้พี่น้อง เกงร้านเราอยู่เป็น 10 ปีร้านนี้ เกง 100 เดียว เสื้อก็ 100 เดียวพี่น้องนี่ สิเอาจักสองโตอยู่พี่น้อง นี่ก็ 100 เดียวนี่พี่น้อง ตัวนี้ ร้านเราอยู่ในห้างเลย ขายถูกเลยพี่น้อง เบิ่งราคาก็ได้นี่ จับเด้พี่น้อง ราคาถูกๆ พี่น้อง นี่พี่น้อง เบิ่ง โตละ 50 บาท งามนี่ 50 บาทพอซื้อนี่พี่น้อง เสื้อร้านลาว โตนี้งามพี่น้อง นี่ โตละ 100 พี่น้อง เกงขาเคิ่ง เดี๋ยวสิซื้อพี่น้อง เดี๋ยวสิมาซื้ออีก นี่โตละ 100 ไปพี่น้อง มือสองแต่ยังโอเคอยู่พี่น้อง โตนี้งามคักนี่พี่น้อง เสื้อสองโตอยู่นี่ เกงขาเคิ่ง ข้อยมักเลยนี่ นี่ก็ 100 เดียวเด้อพี่น้องนี่ เสื้อทหาร <laughs> ลูกค้ามาซื้อหลาย ราคาเนี่ยมันเสื้อพี่น้อง ได้ซื้อมาฝากพ่อเฒ่าจักโต เสื้อทหาร โส้งก็มีพี่น้อง โส้งทหาร ทั้งที่ 50 บาท เดี๋ยวมาเบิ่งโส้ง เบิ่งโส้ง เบิ่งโส้ง โอ้ โตนี้ 200 พี่น้อง ผ้า เสื้ออันนี้ก็งามนี่พี่น้อง นี่ 100 เดียวเด้พี่น้อง เสื้อทหารอย่างเท่พี่น้อง 100 เดียว ร้านมาซื้อประจำพี่น้อง ร้านอื่นพี่น้อง มีหลายร้าน มีร้านกระเป๋าพี่น้อง อยู่ชั้น 2 หม่องลงมาจากต่อบัสนะพี่น้อง ถืกๆ แถวนี้ ในห้างแต่ถืก ໂຕນີ້ 200 ກວ່າ ນອກນັ້ນມີແຕ່ 100 ດຽວ ລາຄາ.
ไม่ นี่ไง มันยังอยู่เนี่ย
บิ๊กซี สวัสดีค่ะ บิ๊กซี สวัสดีค่ะ เรียนท่านผู้ประกอบการทุกท่านคะ
ຂອງແບັດເຕີເລັດພີ່ນ້ອງ
โทรศัพท์ได้ กรุณาส่งให้บริการลูกค้าชั้นที่ 1 ออนไลน์ค่ะ
ร้านหนังสือ
เรียนท่านผู้ประกอบการทุกท่านคะ ท่านผู้มีอุปการะคุณท่านใดเก็บโทรศัพท์มือถือได้ กรุณาส่งให้บริการลูกค้าชั้นที่ 1 ออนไลน์ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ໂອ້ ຂາເຄິ່ງນີ້ງາມພີ່ນ້ອງ ແຕ່ຢາກແພງແດ່ຈັກໜ້ອຍ 300 ກວ່າບາດ. ໂອ້ ຂາດີຢູ່ພີ່ນ້ອງ. ແຈັກເກັດໂຕນີ້ງາມພີ່ນ້ອງ ລາຄາ 400 ກວ່າບາດ ຢາກໄດ້. ຊິໄປຮັບບັດກ່ອນພີ່. ເສື້ອແມ່ຍິງງາມໆ ພີ່ນ້ອງ 100 ເອງ. ກາງເກງຜູ້ຍິງ ເລັກກິ້ງ ມີແນວງາມທັງນັ້ນ ລາຄາຖືກໆ. ຊັ້ນ 2 ນີ້ພີ່ນ້ອງ ເບິ່ງລາຄານີ້ພີ່ນ້ອງ ບໍ່ໄດ້ແພງເລີຍ. 150 ລາຄາພໍອັນນີ້ໄດ້ພີ່ນ້ອງ ມີໂຕງາມ.